สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วกับ channel NUENG ZEED นะวันนี้ผมก็ได้ไลน์นี้นะครับ SFOODGO นะครับ TH ได้สั่งนี่เป็นบริการที่ถูกมากนะครับ ผมก็เลยได้ทำการสั่งมานะครับนี่ คือเป๊ปซี่นะครับ โค้ก บริการถูกนะครับก็เลย สั่งซื้อนะครับ มันฉีกเลยโค้ก ก็ผมก็สั่งพิซซ่ามาครับทุกคน นี่พิซซ่า นี่พิซซ่าถาดใหญ่เบ้อเร่อเลย แอปนี้นะครับบริการค่าส่งถูกที่สุดจากที่ผมได้ดูแล้วก็ผมก็เลยทำการสั่งนะครับบริการจัดส่งรวดเร็วด้วยนะครับทุกคนนี่เรามาดูกันเลยพิซซ่า ผมได้สั่งพิซซ่ามานะครับทุกคน นี่ จัดส่งรวดเร็วนะครับทุกคนดูโอ้ย แล้วก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ โอ้ยแตงกวา แตงกวานะครับทุกคนนี่ แล้วก็นี่คือ พริก นี่คือซอสนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ไม่ ฉ่ำๆเลย ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะครับทุกคนนี่เขา บริการจัดส่งรวดเร็วมาก สั่งอุ้ยตกแล้วทุกคน นี่ อร่อยครับทุกคน อร่อยมาก ทุกคน ดูดิ รอบนี้ผมสั่งพิซซ่านะครับเพราะว่าอยากกิน ถ้าใครอยากสั่งนะครับก็แอดไลน์ไปที่ @sfoodgoth นะครับนี่ก็ บริการจัดส่งรวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มกันครับ อร่อย ใครอยู่เกาหลีนะครับ สั่งได้นะครับ ค่าบริการค่าส่งถูกที่สุดแล้วนะที่ผม หามาได้แล้วก็ผมก็เลยสั่งนะครับทุกคน อยู่ที่ไหนก็สั่งได้นะครับเขามาส่งให้ถึงที่เลย อันนี้น่าจะเป็นพริกนะ คนนม บริการเขาอ่ะดีมากนะทุกคน นี่ ดูทุกคน อร่อย ถ้าใครจะสั่งนะครับก็แอดไลน์ไป อันนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เขามี หลายหลาย อาหารหลากหลายนะครับมีทั้ง เวียดนามจีน ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับทุกคนแล้วก็ ใครที่เบื่อเบื่ออาหารเกาหลีหรือว่าอยากกินอาหารต่างประเทศก็สั่งได้นะครับคนที่อยู่เกาหลีโอ้โหผมว่าตรงนี้แหละค่าบริการถูกที่สุดแล้วก็บริการ ส่งด่วนด้วย น่ากินมาก และที่สำคัญนะครับสั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทุกคน ถ้าดึกๆหิวขึ้นมาก็สั่งได้นะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำต่างๆเมนูอาหารต่างๆให้ได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ